เอาใหม่ตบมือใหม่ตบมือ เออแป๊บเดียว สวัสดีค่ะวันนี้นะคะวิวอยู่กับพ่อก็คือวันนี้เราอะอยู่บ้านก็เลยไม่ได้ออกไปไหนก็เลยเออมาดูคลิปกันซึ่งคลิปที่วิมจะดูเนี่ยก็คือคลิปที่เออพี่เอิร์ธและพี่มิกเป็นคนเล่นนะคะเป็น MV เป็นจะดู The Story ก่อนแล้วก็จะเป็นต่อมาก็จะดู MV ค่ะก็จะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับความรักของผู้ชายกับผู้ชายเนาะก็คือมิมอะเป็นสาววายอยู่แล้วแล้วมิมก็ชอบพี่เอิร์ธกับพี่มิกอยู่แล้วแล้วทีนี้เนื่องจากว่าพ่อก็ไม่ใช่สาววายก็เลยชวนพ่อมาดูด้วยเพื่อที่จะแบบเออเรามาดูกันว่า reaction ของคนต่างอายุกันเนี่ยมันอะเป็นยังไงอ่ะเอาตบมืออีกรอบนึง
ดูเลย
เอาวางไว้อยู่
กล่องสุดท้ายแล้วมึง
ไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่ง
อ๋อไว้นั่นแหละ เฮ้ยทะเล มึงเก็บยังไงวะมาให้เพื่อนเหนื่อยตอนรื้อเนี่ยฮะ
ไอ้แฮวมึงต้องขอบคุณกูด้วยซ้ำนะเว้ยที่กูหาอะไรให้มึงทำวันวาเลนไทน์
หืมหืมนี่ไงขอบคุณ
<laughs>
เออตอกย้ำกูเข้าไปคือกูไม่มีแฟนเว้ยกูควรที่จะออกไปตามหาแฟนเปล่าวะคนวาเลนไทน์เนี่ยนะพวกคนโสดอ่ะมันชอบออกมาทำอะไรเหงาๆเที่ยวคนเดียวหรือทำอะไรคนเดียวอ่ะกูคิดว่ากูควรที่จะออกไปตามหาสาวๆพวกนั้นว่ะ
ไอ้แฮวมึงจะออกไปตามหาคนที่มึงไม่รู้จักไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเป็นใครเนี่ยนะ
หล่อปะ
นี่
หล่อไหม
อยู่ตรงเนี้ยนะ
ยอม
มึงคิดว่าจะมีคนโสดที่ไหนวะลอยลงมาจากฟ้าให้มึง
ได้ได้
ลูกเคยพ่อ
อะฮะเพื่อน
อืม
เห็นปะ
มีดิ
หรือแบบนี้
คุณเชื่อไหมผมเคยเจอคนโสดที่ลอยตกลงมาจากฟ้าจริงๆนะความจริงก็คือ
หรือแบบนี้
คนนี้ก็ลูกเขยพ่อ
ไอ้ผู้ชายคนนี้มันไม่ได้ลอยลงมาจากฟ้าหรอก
มันเยอะจังเหรอ
แต่มันตกลงมาจากรั้ว
อันนี้น่ารักอะจะได้ละครไทย
น้ำเน่า
เน่าๆมันก็ต้องมีมองตากันบ้าง
โอ้ ย เฮ้ยนายเราขอโทษเราขอโทษ
มันเป็นการพบกันครั้งแรก
ครูครับ
ที่เจ็บปวดที่สุด
ครู
เรียกรถพยาบาลนะ
ขาหักก็ส่วนขาหัก
ค่ะ
ความผิดก็ส่วนความผิด โดดเรียนเหมือนกัน รับผิดชอบร่วมกัน ดูแลกันเองล่ะ
เราสองคนจำเป็นต้องรู้จักกันเพราะถูกทำโทษให้บำเพ็ญประโยชน์ด้วยกัน
นายไม่ต้องทำอ่ะ เดี๋ยวเราทำเอง
วานมันรู้สึกผิด และรับผิดชอบทุกอย่างแทนผม
แต่ตัวจริงเขาหล่อมากจริงๆนะ
อืม แกล้งกันว่า
ไหวเปล่า
ไหวเว้ย มาช่วย ไม่ต้อง เออ อยู่เฉยๆเถอะ
มึงไม่เกะกะว่ะ
แล้วเพื่อนไปไหนกันหมดอ่ะ
<laughs> มันเลิกเรียน
โอ้ย เวอร์
ก็มันเลิกเรียนไงเขาให้บำเพ็ญประโยชน์หลังเลิกเรียน อยู่กันสองคน
ความใกล้ชิดทำให้เราสองคนสนิทกัน
ฮึบ ฮ่า
ทั้งที่เพิ่งรู้จักกันได้ไม่นาน ไม่เคยนอนกลางโรงเรียนเลยว่ะ สบายเนาะ
เขาไปถ่ายที่บ่งไอสาธิตมอบูอะ
ดีเหมือนกันว่ะ
เนี่ยนะ
เออสาธิตมอบู
เฮ้ย
ชลบุรีอะ
อ่านอะไรอยู่วะ ทำไมมึงดูอินจังอะ
การอพยพย้ายถิ่นฐานของสัตว์
อินดี้จังวะ อะไรถ้ามึงสนใจเรื่องนี้วะ
กูรู้สึกว่า กูเหมือนสัตว์รุ่นนี้ว่ะ
ดมยาดม
ที่ต้องเดินทางอพยพหาที่อบอุ่นทุกปี
หล่ออะ
วานเล่าเรื่องครอบครัวให้ผมฟัง
ฉากนี้หล่อมาก
พ่อของวานทิ้งไปตั้งแต่เขายังเด็ก
มีเขาเครียดว่ะ
ส่วนแม่ ก็ย้ายไปอยู่ต่างประเทศกับสามีใหม่ และไม่ได้เอาวานไปอยู่ด้วย วานต้องอยู่กับญาติที่คอยสลับกันเลี้ยงดู มันทำให้วานไม่ผูกพันกับที่ไหนเลยบนโลกใบนี้
มองอะไรวะ
อ๋อช่างมัน
เปล่า
เรื่องเก็บเรื่องเก็บ แหน
มีอะไรติดหน้ากูปะ
ไม่มีเว้ย กินเถอะ
บ้านมึงสวยดีว่ะ
กูอยู่กับพ่อกูสองคนอ่ะ
อ๋อ ชอบนะ ดูอบอุ่นดีอะ
อืม เดี๋ยวกูมานะเว้ยกูปวดท้อง
เอา เออ รีบมา อย่านานนะเว้ย
เออ
อืม
หล่อ
มันคลิปสั้นเนี่ย
มันคือเรื่องสั้นมันคือเรื่องสั้นไง
เหรอ
ใช่
เฮ้ยทะเล ไอ้เชี่ยไฟดับ
Happy birthday to you
อ๋อ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
Happy birthday Happy birthday Happy
Birthday to you มากเลย
มีความสุขมากๆนะมึงอ่ะ
เช่นกันนะเว้ย
เอาดิ
ไอ้วาน
แม้แสงเทียนจะไม่สว่างมากเท่าไหร่ แต่ผมก็มองเห็นรอยยิ้มของไอ้วาน ตอนเนี้ยมันคงรู้แล้วว่า บ้านของผมจะเป็นที่ที่พร้อมต้อนรับมันเสมอ
ขอบใจมึงมากนะ
ขอบ
ทำให้กูไม่อยากเดินทางไปที่ไหนอีกแล้ว <coughs>
เฮ้ยกูกลับก่อนนะมึง อืม กูขอไปทำตามความต้องการ
เอาไอ้นี่เพื่อนอีกคนนึง
เออมันคือเพื่อนในปัจจุบันไงตอนนี้มันย้อนอดีต
เจอกันเพื่อนเจอกันมึงเจอกัน
เอาย้อนอ๋อเหรอ
เออมันย้อนอดีตอยู่
เอาแล้วไอ้วานไปไหน
ก็เดี๋ยวเขาก็เล่าไงว่าทำไมมันหายไป
อ๋อ เนี่ยตัดขาไปครึ่งนึงเนี่ยที่ดูอยู่
ตัดเฟือกตัดเฟือก
เฟือกอะ
ตัดขาไม่ได้แล้ว ปกติเฟือกมันอ่อนอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่มันจะโบกปูนขาว
เหี้ย เป็นอะไรของมึงวะกูเสียว มึงจะเสียวทำไมเขาตัดเฟือกนะเว้ยไม่ใช่ตัดขา ก็กูเสียวอ่ะ เออมึงทนทนไปเหอะจะเสร็จแล้วเนี่ย เอออย่าทิ้งอย่าทิ้ง
เฟือกมันเหม็นไหมพ่อเคยใส่เฟือกปะ
มึงเก็บไปครึ่งนึงกูเก็บไปครึ่งนึง
จริงมันเป็นโบกปูนนะเฟือกเลยอ่อน
เก็บไว้ทำไมวะ ไม่เอาอ่ะ
ไม่รู้อะ
บ้านเปล่า โอ้เพื่อนเก็บไว้เถอะน่า มึงจะได้จำได้ไงว่าเราเจอกันครั้งแรกยังไง
แม้ตอนนั้นมันเหมือนจะเป็นแค่เรื่องไร้สาระ แต่ไม่รู้ทำไม ผมเลือกที่จะไปกับมันทุกที่จริงๆ
หรอ
เมื่อก่อนอะพ่อก็เดินจูงมือกับพวกก่อนไปกอดคอกันไปกับเพื่อนเลย
เรา ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแทบตลอดเวลา
ไม่เห็นเลย่
<laughs> ไม เขาคิดมากกว่าเพื่อนในเนี้
เออ
ย
เรามีช่วงเวลาที่ทั้งสุข
แค่รายงานแค่เนี้ยช่วยกันทำเลยดิเพื่อนก็ทำกันหมดอ่ะ
และทุกข์ด้วยกัน
นี่มันงานกลุ่มนะเว้ยไม่ได้งานเดียว เออเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ยิ่งเราใกล้ชิดกันมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งทำให้ผมกลัวมากขึ้นเท่านั้น
<laughs>
<laughs>
หึง
ห่วงเขาห่วงเขา
เออ
ฉากเศร้าฉากฉากเศร้าฉากเศร้า
มึงมานั่งทำสมาธิตรงนี้วะ
น่ารักอะ
เต้นแม่งโคตรเหนื่อยเลยว่ะ
อืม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 
มึงชอบแอนเหรอวะ
แสดงว่าตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำเก่าเลย
ใช่ใช่
มึงถามทำไมวะ
แล้วเขาไม่ได้ใช้มั้ง เราเพิ่งรู้ว่าสระน้ำมันจะมีสองขยักนี้
มึงชอบมันเหรอ กูไม่มีวันชอบมัน
<laughs> ไม่จูบมุมกล้อง
<laughs>
ไอ้เพื่อนเหี้ย
<laughs> ทำไมวานใจร้อน
ด่าเพื่อนทำไมวะ
เออ
นี่แหละคือสิ่งที่ผมกลัว ผมกลัวว่าเราจะไม่รู้สึกต่อกันแค่คำว่าเพื่อน ซึ่งผมยอมรับมันไม่ได้
มันไปคิดเยอะเองไง
<laughs>
เพื่อนเฮีย <laughs>
โอ้ยไม่ชอบเวลาพี่เอิร์ธร้องไห้เลยอะเขาดูร้องไห้น่าสงสารนะ
หลังจากนั้น ผมกับวานก็มองหน้ากันไม่ติด
เป็นเพื่อนกันดีๆไม่ชอบ
อืม
เราสองคนต่างเจ็บด้วยกันทั้งคู่
แล้วเขาไปไหนทีเนี้ย
วันนั้นเป็นวันสุดท้าย
โฆษณาอีกแล้ว
ที่ผมได้เห็นมัน วานจากไป ทิ้งไว้แค่จดหมาย ที่บอกว่ามันจะออกเดินทางไกล และอาจจะไม่กลับมาอีกแล้ว
ก็คือวันมันบอกไงว่าแบบมันไม่ผูกพันกับที่ไหน
เรื่องทั้งหมดมันผิดที่ผม ที่ไม่ยอมรับความรู้สึกของตัวเอง
มันเป็นช่วงเวลาสั้นๆ
ค่ะหายด้วยกันไอ้ค่ะ
<gasps>
เพราะไม่รู้ว่าวานมันจะกลับมาเมื่อไหร่
ทำไมร้องไห้เนี่ยน่าสงสารจัง
เครียดว่ะ
ผมเลยเปิดร้านกาแฟยี่สิบสี่
อืมอย่าไปเครียดอย่าไปเครียด
อืม
ชั่วโมง
เครียด
เพื่อรอ
เก็บทุกสิ่งที่เธอทิ้งไว้
สุดท้ายมาไหม
เก็บทุกอย่างออกจากสายตา
เดี๋ยวเขาจะเฉลยใน เอ็ม วี ต่อไปใช่ไหม
เอาตอนที่ดูนะมันไม่เฉลย
อะไรที่ทำให้คิดถึงแต่เธอ
ยังนี่ไงนี่ไง
เก็บอดีตจากใจ ลบความทรงจำเรื่องเธอ
มี
ต่อไป
มีบทเฉลยด้วยเหรอ
ตัวเองจากเดิม
มีมีมี
แสดงว่ามันมี
เพื่อเริ่มต้น
อี พีสอง อีพี สามเนี่ย
ใหม่
ไม่ใช่ อี พี สอง อี พี สามก็คืออันนี้เป็นเรื่องสั้นใช่ไหมแล้วเขาก็จะไปเฉลยใน เอ็ม วี ก็เดี๋ยวไปดูใน เอ็ม วี ครึ่งชีวิต ดูในนี้ก็ได้นะ เอาใหม่ ซิงเสียง
มีซิงค์ด้วย
จะได้จับถูก
บ้านโบราณ
ไม่มันเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าสไตล์ สไตล์ modern modern ไม่ไม่ modern นี่ว่ะ อันนี้มันจะเฉลย
เก็บทุกสิ่งที่เธอทิ้งไว้ เก็บทุกอย่างออกจากสายตา
โลกว่ะ
ไม่มีอะไรที่ทำให้คิดถึงแต่เธอ
เฮ้ย
อ๋อจำใจ
เก็บอดีตจากใจลบความทรงจำเรื่องเธอ
ใช่ ไม่แต่เขาเล่นดีนะ
เดิมเพื่อเริ่มต้นใหม่
เขาเล่นเหมือนเขาเป็นแฟนกันเลยอะ
เข้าใจว่าเดินมาไกลมากแล้วจากตรงนั้น เข้าใจว่าฉันลืมเธอไปแล้วไม่จากใจ
โรงเรียนไหน
ใช่โรงเรียน
โรงเรียนไหนนะ
ก็ยังว่าไอ้สาธิตมอโบ
เอาเหี้ยเหรอ
โอ้ยน้ำตาหยดอ่ะ
หลอกตัวเอง อีกไม่ไหว ต่อให้ฉันต้องลืม
ไปด้วยกันทุกที่เลยนะมึง
รู้ดีว่ามันไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่เคยจะชินกับวันที่ไม่เหลือเธอ
ค่ะหายแล้วไปด้วยกันทุกที่
มันบอกแล้วเดี๋ยวมันก็กลับมา
เฮ้ย อาจจะไม่กลับก็ได้
มันบอกมันบอกแล้วไปทุกที่
เลย โอ้ ต่อให้ ฉันได้พบกับใครต่อใคร แม้ฉันจะพยายามต่อใจ ก็ไม่เคยมีใครสักคน
เนี่ยมันจูบคนละจูบรอบที่แล้วอ่ะมันเป็นไอใน story มันเป็นจูบแบบผลักออกอ่ะ
เหรอ
เมื่อกี้มันค่อยๆจูบอ่ะ
และว่าทั้งจิตใจ ยังเป็นของเธอ ถ้ามันผ่านไป
มันทำงานร้านกาแฟหรอ
ไม่เขาเปิดร้านกาแฟยี่สิบสี่ชั่วโมงเพื่อรอวานกลับมาไงที่มันพูดใน story อ่ะ
อ๋อเหรอ
เออที่ทะเลพูดใน story
กูร้านกาแฟแต่เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงไปหลับตอนไหนวะ
เขาน่าจะเปิดเขาต้มโต้รุ่งเนาะ
เออ โอ้ร้านกาแฟเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงแม่ง
เอา มันก็แบบเออเผื่อใครอยากกินไงตอนตีหนึ่ง
ฉันได้ลืมเท่าไรเท่าไร รู้ดีว่ามันไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่เคยจะชินกับวันที่ไม่
เพื่อนบอกว่าเจอไอ้วานแล้ว
ไอ้แฮว มึงลองเข้าไปดู ล็อกเกอร์นักเดินทาง อ๋อ
เออคือเขาเดินทางไปแบบเดินทางไปทั่วโลกไง
เออเดินทางทั่วโลก
เอออกหักอกหักพิชิตภูกระดึง
อ๋อจริง
อีเขาพกเฟือกไปด้วย
ๆเออ
เฟือกคนละครึ่ง
เอาเครื่องที่มันแบ่งกันไหม
เออดีเลยเนี่ย
กูจะไปกับมึง everywhere
ฝนจะตก ขาหายแล้วเมื่อไหร่จะพาไป
ต่อให้ฉันลืมเท่าไรเท่าไร รู้ดีว่ามันไม่เคยเปลี่ยนไป
มาแล้วใช่ไหม
วันที่ไม่เหลือเธอ
โอ้ย
ที่ทำไมมันนานแสนนานทุกวันที่มันผ่านไปไม่เคยง่าย
พอดูพี่เอิญร้องไห้
เฮ้ย
ต่อให้ฉันได้พบกับใครต่อใคร
ใคร
แม้ฉันจะพยายาม
ฉันจะพยายามเปิดใจร้องได้เลยเหรอ
ก็ไม่เคยมีใครสักคนจะแทนที่เธอ
ใครสักคนจะแทนที่
ครึ่งหนึ่งของชี
โอ้ยดูน้ำตาอยากแต่ขออยากขอเสียงเสียงมัน
อืม
ยังเป็นของเธอ
ว้า
<laughs> โอ้ย จบแหละ
บอกแล้วว่ากูจะไปกับมึงทุกที่
อืม
ใครเนี่ย
นิวจิ๋วไง
นิวจิ๋ว
เออ
เอ้าเหรอร้องเพลงเนี้ยเหรอ
คือเพลงของนิวจิ๋ว
อ๋อเหรอ
เออ
มึงเอมมี่
อ่ะเมื่อกี้เราก็ดูจบแล้ว เราก็ดูจบแล้ว <laughs> เราเราดูจบแล้ว ก็คือมิมอ่ะจะบอกว่ามิมอ่ะดูไปแล้วไปรอบนึงมิมดูทั้ง เอ็ม วี แล้วก็ทั้ง The Story แล้วแต่พ่อยังไม่เคยดู ก็สุดท้ายอ่ะวานกับทะเลอ่ะเขาก็เขาเรียกว่าอะไรนะเขาก็มาเออกลับมาหากัน
กลับมาหากัน
แต่ว่าในสำหรับมิมอ่ะมิมรู้สึกว่า เอ็ม วี อ่ะมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยแบบ มันไม่ค่อยดูยากอ่ะในการกลับมาหากันอ่ะ
เออ
ทั้งทั้งที่วานอ่ะไปไกลมากเลยนะแบบแต่แบบ
เออกลับมาง่ายเกิน
เออมันกลับมาง่ายเกิน ในความรู้สึกมิมอ่ะน่าจะมีแบบช็อต
เออ เหมือนเหมือนไม่แอบอยู่ตึกไงไม่รู้
<laughs> เอ้ย เอ็ม วี เศร้ามากแต่เราขำกันตลอด
โอ้ดูไปต่างประเทศภูไปจังหวัดเลยภูกระดึงพอมาบทจะเจอกันเหมือนกูไปแอบอยู่ตึกมา
น่าจะให้ดูเจอกันยากกว่านี้นิดนึงอ่ะ
เจอกันง่ายเกิน
เออแบบเมลหาทีเดียวก็มาเจอกันหน้าบ้านเลยอ่ะ
เหมือนเหมือนเหมือนดูในอินสตาแกรมเสร็จปั๊บ อ่าไอ้เจ้าหมอนั่นโผล่มาเลย <laughs> โอ
ในบล็อกในบล็อกเออ เขาเจอกันง่าย้
ไอไอวานโผล่มาเลย
เออแต่ว่าที่ที่คือเพลงมันเศร้าเว้ยแต่ว่าที่มิมนั่งยิ้มตลอดอ่ะเพราะว่ามิมมาเคยดูแล้วแล้วทีเนี้ย เขาเราก็เขินไงเราก็เขินในความ <laughs> ความหล่อของพี่เอิร์ธ เออพ่อพ่อคิดว่ายังไง
เออ ก็ก็ก็ใช้ได้หล่อเท่าพ่อ
หล่อพ่อ ไม่ไม่
<laughs> ยอมยอมรับนะยอมรับหล่อเท่าพ่อ
มิมอ่ะมันร้องไห้ไม่ออกหรอกเพราะเราเขินเราเขินในความเอิร์ธมิกอะเออนั่นแหละแต่ว่าพ่อพ่อก็ไม่เคยเขาเรียกอะไรพ่อก็ไม่ได้ชอบ <laughs> พ่อก็ไม่ได้เขาเรียกอะไรนะ
<laughs> ไม่ไม่
หมายถึงว่าพ่อก็ไม่ได้เป็นแฟนคลับคู่จิ้นชายชายนะคะพ่อก็แบบเออเพิ่งเพิ่งมาเคยดูเหมือนกัน
ใช่
แต่พ่อว่าเขาเขาเหมือน
ก็ดูแล้วเครียดเครียดอ่ะ
เออพ่อ
<laughs> เครียดเครียดในแนว
<laughs> เครียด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 เพราะว่าเขาเล่นดีปะ
ฮะ
เขาเล่นดีปะ
เล่นดี
เล่นดี
เล่นดีเลย
ไม่
อืม
ก็ตอนตอนน้ำตาไหลอะมิมจริงๆอะตอนแรกมิมคิดว่ามิมแพ้น้ำ
เขาเล่นดีบทบาทดี
เออมิมคิดว่ามิมอะแพ้น้ำตามิกพี่มิกใช่ไหมเวลาพี่มิกร้องไห้แต่พอจริงๆพี่เอิร์ธร้องไห้หน้าเนอร์เขาแดงไปหมดเลยอะ
เออ
เออแล้วมันก็แบบไม่เหมือนเรา
อารมณ์เขาได้เขาอินอ่ะเขาอินเขาอินกับบทเขาดี
เออใช่เอ้ยแต่แต่พี่เอิร์ธบอกพี่เอิร์ธอินบทนี้มาก
ใช่ดูดูเขาอินมากอ่ะ
ใช่ มันก็เศร้าแหละแต่ว่ามิมมานั่งยิ้มพอมิมเขินความหล่อ
อืม
นั่นแหละ ก็อาสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมีแค่นี้แล้วก็เออพบกันใหม่ตอนไหนไม่รู้นะคะตอนที่เราอยากทำอีกทีนึง สำหรับนี้ก็บ๊ายบาย